บทที่ 8 สระอี มีตัวสะกด จออีนอกีน จออีนอกีน ปออีนอปีน ปออีกอปีก ชออีกอฉีก หออีบอหีบ ทออีบอถีบ ขออีดอขีด ชออีดอฉีด รออีดอรีด มออีดอมีด กิน ปีน ปีก ฉีก หีบ ถีบ ขีด ฉีด รีด มีด